สวัสดีค่ะท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อย สวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ FC ทางช่องยูทูบทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ ท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้มาสรุปลาวพัฒนากันเลยเนาะค่ะเนาะ ท่านใดที่บ่ทันเห็นสำนักใดก็มาเบิ่งในคลิปนี้เด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีสรุปทุกเซียน แล้วก็ชุดสรุปลาวพัฒนาแอดมินหนูน้อย แล้วก็อาจารย์ต้อยเด้อค่ะเด้อ อาจารย์ต้อยบ่ทันว่างอยู่ท่านผู้ชม เอา สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนำแน่เด้อค่ะเด้อ ถ้าชื่นชอบแนวทางที่ตัวเลขแอดมินหนูน้อยนำมาลงกะฝากไลค์ฝากแชร์แน่เด้อค่ะเด้อ กดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชม สำหรับชุดลาวพัฒนาชุดสรุปแอดมินหนูน้อยงวดที่ผ่านมาหลุดเด้อค่ะเด้อ สรุปหลุดท่านผู้ชม จับคู่บ่แตก หลุด 4 บ่มี 4 เนาะค่ะเนาะ เลขเข้าเด่น 5 ท่านผู้ชม เดี๋ยวก่อนจะมาเบิ่งชุดสรุปท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่มาแคปหน้าจอเอาก่อนเด้อค่ะเด้อ ทุกเซียนท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชม อาจารย์ต้อย เลขเด่นอาจารย์ต้อยแม่นเด้อค่ะเด้อ แม่นดีท่านผู้ชม ตั้งแต่วางมาเลขเด่นสองตัวนี่ยังบ่ทันพลาดเด้อค่ะเด้อ งวดที่ผ่านมาล่าสุดอาจารย์ให้เด่นวิ่งรูดตัวเดียวท่านผู้ชม จับคู่บ่เข้า เอาคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อ สำหรับงวดนี้เด่นวิ่งรูดของอาจารย์ต้อยได้เด่น 6 กับ 7 จับคู่ 62 26 61 16 70 07 72 27 เลขวิน 01267 นะคะ แอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับแนวทางของอาจารย์ต้อยเด้อค่ะเด้อ เอาต่อมากันเลยเนาะค่ะเนาะ สำหรับล็อกลาววันพุธท่านผู้ชม เลขล็อก แอดมินหนูน้อยเอาเลขเด่นเดินดีมาล็อกให้เด้อค่ะเด้อ มี 0 มี 1 มี 2 ท่านผู้ชม มี 0 มี 1 มี 2 แต่ว่าแอดมินหนูน้อยล็อกให้ทุกเลขมาให้แล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวถ้าแคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อ อันนี้แอดมินหนูน้อยจับเด่นขึ้นมาก็คือเด่นเดินดีมาล็อกให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ ถ้าบ่มักล็อกนี่ก็ไปเลือกเอาท่านผู้ชม ล็อกลาวพัฒนาวันพุธนะคะ เด่น 0 1 2 คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ ต่อมาก็เป็นล็อกทุกโตท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่เลือกคัดเอาเด้อค่ะเด้อ แอดมินหน่อยเขียนมาให้หมดทุกโตท่านผู้ชม สำหรับล็อก เลขล็อกวันพุธท่านผู้ชม ล็อกลาวพัฒนา แคปหน้าจอแล้วก็เก็บไว้เลยท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดมินหน่อยก็สิทยอยเขียนลงให้วันจันทร์ วันศุกร์ เดี๋ยวค่อยเบิ่งเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้เอาวันพุธไปเลยท่านผู้ชม จั่งสิบ่ได้ถามหากันอีกท่านผู้ชม ต่อไปแอดมินหน่อยก็สิเอาแค่เลขเด่นๆ มาล็อกให้ สำหรับแผ่นนี้คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอไว้เลยเด้อค่ะเด้อ ล็อกได้ทุกหวยนะคะ สถิติแอดมินหน่อยล็อกลาวพัฒนาเข้าแทบทุกงวดท่านผู้ชม ถ้าเฮาจับเลขเด่นมาแม่นๆ สามารถเอาไปเทียบได้เลยเด้อค่ะเด้อ ล็อกลาวพัฒนาวันพุธย้ำ ล็อกได้ทุกหวยนะคะ ตั้งแต่ 0 ถึง 9 เด้อท่านผู้ชม ต่อมา ลาวพัฒนาแม่นางนะคะ คุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่บ่ทันเห็นแคปหน้าจอเอาเลยเด้อค่ะเด้อ ของแม่นาง ต่อมารวมเลขเด่นทั้งสามสูตรท่านผู้ชม นี่เด้ท่านผู้ชม แอดมินหน่อยเอาล็อกนี่ละไปล็อกให้ เด่นเดินดี 012 เพราะว่าสูตรเด่นเดินดีค่อนข้างที่จะเดินดีกับเลขติดบนล่างนี่ท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเอาไปล็อกเบิ่งเด้อค่ะเด้อ มักตัวใดก็เลือกเอาตัวนั้นท่านผู้ชม เลขติดบนล่าง 296 กะไปเทียบล็อกเอาท่านผู้ชม เด่นเดินดี 012 มัก 0 ก็เลือก 0 มัก 1 ก็เลือกเอา 1 มัก 2 ก็เลือกเอา 2 ท่านผู้ชม เลขติดบนล่างกะมี 2 ท่านผู้ชม ชนกัน เด่นเดินดี 0 ก็ชนกันกับ 2 ตัวมา 1 ตัว เอามักอันใดกะเลือกเอาเด้อค่ะเด้อ ต่อมา ดับบน ดับล่างของพ่อสระแก้วนะคะ ดับบน 9 ดับล่าง 5 ดับล่างทุกหลักนะคะ ดับบน 10 หน่วย ของพ่อจ่อยเด้อท่านผู้ชม เด่น 6 7 8 ดับบนล่าง 1 นะคะ ดับทุกหลัก เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อค่ะเด้อ สำหรับเลขดับ แอดมินหนูน้อยวางให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ อันนี้ก็คือครัวลาวท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่ถามหาเนาะค่ะเนาะ ครัวลาว แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อ สำหรับชุดครัวลาวนี่ มีพ่อเอฟซีท่านหนึ่งเพิ่นล็อกให้แอดมินหนูน้อยได้ 26 คู่เด้ท่านผู้ชม พ่อบอกว่าให้แอดมินหนูน้อยลองเอามาลองเบิ่งบ่ แต่ว่าแอดมินหนูน้อยงวดนี้ขอเบิ่งก่อนเด้อค่ะเด้อ ขอเบิ่งจักสองสามงวดก่อนท่านผู้ชม ของพ่อมีอยู่ 20 คู่ท่านผู้ชม งวดนี้มันมีเลขเก้านำ พ่อเพิ่นหันหัวให้นำ มันก็เลยเป็น 26 คู่ 26 หาง ของพ่อกะหน่อยกว่าของแอดมินหนูน้อยเด้ท่านผู้ชม ของแอดมินหนูน้อยมัน 33 หางเนาะค่ะเนาะ ของคุณพ่อ FC เพิ่นบ่ประสงค์ออกนามเด้อค่ะเด้อ มีฮอดรัฐบาลไทย ลาวพัฒนาพ่อก็ล็อกให้แอดมินซุงวด บัดทีนี้หนูน้อยก็เลยขอกับพ่อ ขอรัฐบาลไทยมาวาง พ่อว่าเอามาวางได้ แต่ว่าพ่อบ่ประสงค์ออกนามเด้อค่ะเด้อ พ่อให้ใส่ชื่อแอดมินหนูน้อยแทน ก็สิใส่ชื่อว่าเลขพิเศษสี่คู่ท่านผู้ชม แต่ว่างวดนี้มีห้าคู่ดิ พ่อว่าได้สี่คู่ทุกงวด แต่ว่างวดนี้ได้ห้าคู่ ก็สิเขียนว่าเลขพิเศษห้าคู่เนาะค่ะเนาะ รัฐบาลไทยงวดที่ผ่านมาพ่อเข้าไปที่ 32 ท่านผู้ชม พ่อมีสถิติให้เบิ่งนำอยู่ท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดมินหนูน้อยลงให้ พ่อ FC เพิ่นบ่ประสงค์ออกนามเด้อค่ะเด้อ แอดมินหนูน้อยขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ เอาสำหรับอันนี้ครัวลาวแอดมินหนูน้อยท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ ต่อมาของพ่อสระแก้วท่านผู้ชม เลขเด่น มีทั้งเด่นทั้งดับเด้อค่ะเด้อ ของพ่อสระแก้ว ตรงกับเลขในใจเจ้าของบ่ ตรงกับเลขเจ้าของบ่ กะเอาไปเทียบใส่กันเบิ่งเด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็เป็นเลขฝันแอดมินหนูน้อยท่านผู้ชม ทั้งไทยทั้งลาว บ่ออกลาวก็ไปลงไทยนำก็ได้ท่านผู้ชม อันนี้เป็นเลขความฝัน ฝันว่าเลขออก 530 เด้อค่ะเด้อ แอดมินหนูน้อยฝันว่าเลขออก 530 ไปกลับนำเด้อค่ะเด้อ บัดทีนี้มาเบิ่งชุดสรุปแอดมินหนูน้อยกันเลยเนาะค่ะเนาะ สรุปลาวพัฒนาวันนี้นะคะ มาเบิ่งท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยสิสรุปตัวใดให้ มักกะจัด ขัดกะผ่านเด้อค่ะเด้อ เลขเด่น สำหรับเลขเด่นนี่ เข้าดีเด้ท่านผู้ชม แต่ว่าแอดมินหนูน้อยจับคู่บ่เข้าแหมท่านผู้ชม เอาไปเทียบใส่เบิ่งกับเลขล็อกเด้อค่ะเด้อ สรุปลาวพัฒนา ประจำงวดวันที่ 6 พฤศจิกายน 2567 เลขเด่น 6 กับ 7 วิ่งรูด ฟันวิ่งรูด 6 เด้อท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยฟันวิ่งรูด 6 นะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้นำแน่เด้อค่ะเด้อ มักชอบอย่าลืมกดติดตามไว้ท่านผู้ชม กดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละหนึ่งดวง ผู้ใดที่เข้ากลุ่มไลน์ฟรีเด้อค่ะเด้อ แอดไอดีไลน์แอดมินหนูน้อยเข้ามาได้เลย NOO1599 นะคะ จับคู่ 6 2 6 3 6 4 กันไว้ 7 เด้อค่ะเด้อ 72 73 74 ท่านผู้ชม ช่วงหลังๆ มานี่ ตัวรองนี่มาดี อ่ะ ท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเอาเลยเด้อค่ะเด้อ หรือว่าจะเอา 6 กับ 7 นี่เป็นล็อกใส่กับเลขล็อกประจำวันพุธได้เลยเด้อค่ะเด้อ อันนี้แอดมินหนูน้อยคัดเน้นๆ ออกมาให้ท่านผู้ชม แต่ว่าก็บ่รู้ว่าสิจับเข้าบ่นะคะเนาะ จับให้หกคู่หกหางเหมือนเดิม 62 63 64 72 73 74 มักกะจัด ขัดกะผ่านเด้อค่ะเด้อ ทุกคลิปวิดีโอแอดมินหนูน้อยวางให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ก่อนสิตัดสินใจนำตัวเลขไปลงทุน พิจารณาดีๆ เด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชม สำหรับท้ายคลิปนี้ ผู้ใดสิสั่งกาแฟ สบู่ ยาสีฟัน เซรั่มสลายฝ้า สบู่สลายฝ้า ก็โทรสั่งได้เลยเด้อค่ะเด้อ ที่เบอร์ 0926325513 นะคะ ฝากพ่อแม่พี่น้องอุดหนุนนำแน่เด้อค่ะเด้อ เอา สำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอให้พ่อแม่พี่น้องโชคหมานทุกท่านเด้อค่ะเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ